เออน้องส้มครับ
คะ
คือพี่มีเรื่องอยากจะรบกวนน้องส้มหน่อยครับ คือตอนเนี้ย พี่จะทำ planking ลง Facebook อะครับ น้องส้มพอจะช่วยพี่ได้หรือเปล่า
แต่ส้มว่ามันเอาไปแล้วนะคะพี่
ก็เพราะมันเอาไปแล้วนี่ไง พี่อยากจะชวนน้องส้มเนี่ยมาคิดท่าแปลกๆดูหน่อย planking แบบซ้อนสองอะครับ
เฮ้ยนี่มันไม่ใช่ planking แล้วนะคะนี่มัน featuring แล้วพี่
ชอบ
ชอบ ผมชอบตรงนี้แหละครับ เปิดเผยดี ผู้หญิงเนี่ยเขาชอบผู้ชายลามกทะลึ่งทะเลน
ไอ้หมอนี่ก็ตรงดี กล้าคิดกล้าพูดกล้าทำเยาวชนไทยตัวอย่างจริงๆครับ
เราสองคนให้ผ่าน
ชอบ
ชอบ
ไม่ชอบ
สุดยอดไปเลย
ชอบมาก
ถ้าเกิดเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบ รีบโหวตเข้ามานะครับ คุณมีสิทธิ์ลุ้นรับไปเลยสำหรับกล้อง Fish Eye Lomo
ถ้าคุณส่งคลิปเข้ามาอย่าลืมด้วยเกณฑ์เพื่อนๆเข้ามาโหวตกันเยอะๆคลิปไหนได้รับคะแนนโหวตสูงที่สุดรับไปเลยเงินสด 100,000 บาท นอกจากนั้นแล้วรางวัลอื่นรอคุณอีกเยอะแยะมากมาย